เดี๋ยวตอน ไปทางไหนดีทางนี้ดีกว่า ตรงนี้นี่ต้นไม้ยังใหญ่มากนะครับ ขี่รถชมนกชมไม้เลยก็ว่าได้ฮะ EP นี้น่าจะลง ประมาณ EP 5 EP 6 ผมตัดต่อลงครับ แบบ ถ้าใครอยู่บ้านไม่รู้จะดูอะไรแบบอยากขี่รถชมนกชมไม้แต่ว่าอยู่ในเมืองครับ ผมแนะนำคลิปผมเลยไม่ได้อวยนะ ก็จะบอกว่าอยู่ชนบทอย่างนี้มันก็ดีอย่างเสียอย่างครับความเจริญมันอาจจะไม่เจริญจริงครับแต่ว่า สภาพบรรยากาศหรือว่าอาชีพการงาน คนรอบข้างบ้านอะไรเงี้ยครับมันก็ดีกว่าคอมเมนต์กันแบบห้องติดติดกันแบบห้องเช่าในเมืองนะครับ เคยใช้ชีวิตอยู่แบบในเมืองครับอยู่ข้างห้องกันแต่ไม่เคยถูกกันเลย ป่าเข้าไปขั้นนะครับ แต่รู้สึกร่มรื่นนะ ต้นไม้เยอะร่มรื่นนะครับ ให้กู้ยืมเต็มต้นไม้เลยกู้ยืม อาชีพผมนะผมทำ ซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ ทำมาตั้งแต่รุ่นพ่อแล้วทุกวันนี้ก็ยังซ่อมอยู่บ้างแล้วก็ขาย ของออนไลน์ได้เล็กๆน้อยๆครับ ได้ขี่รถ คือบ้านบางคนแถวนี้ผมว่าค่อนข้างจะรู้จักครับเพราะว่าซ่อม ทีวีซ่อมอะไรอย่างเงี้ยผมก็ต้องเที่ยวขี่รถไปตามบ้านคนอยู่เรื่อย ช่างมาดูดาวเทียมให้หน่อยบ้าน ป้าอย่างงู้นอย่างนี้ครับผมก็ต้องเที่ยวมาคอยมาดูก็จะรู้จักก็เคยจะเห็นผ่านตาหน่อย ว่าบ้านนี้มาทำอะไรทำอะไร ลูกสาวสวยหรือเปล่า <laughs> เป็นต้นครับ จริงๆรถมือสองก็มันก็ไม่ได้แพงนะครับแต่ถ้าเกิดเรามีเครดิตสักหน่อยผ่อนเดือนละในเกณฑ์ 5,000 หน่อยๆก็ถือว่าโอเคนะครับสำหรับผมคันนี้เป็นหนี้คันที่2ครับ ที่ตัดสินใจเลือกเพราะว่า ผมอ่านดูกับดูความคงทนนะเห็นเขาบอกว่า Z800 เครื่องมันอึดครับ เครื่องมันอึดถึกแล้วแรงม้ามันเยอะกว่าตัว BN 600i ที่ผมขี่อยู่ครับ ถ้าใครนึกภาพไม่ออกนะผมแนบรูปไว้ คือเจ้า BN 600i เนี่ย เมื่อก่อนตอนที่ผมดูแรงม้าหน้าเว็บนะ มันอยู่ที่ 82 82 HP แต่ว่าล่าสุดดูมันทำไมเขียน 60 ก็ไม่รู้ครับ ต่างกับ CB 650 มาก ถ้าเทียบในคลาสนะ ครับ แต่ถ้าเกิดลองขี่แบบอัดไล่จริงๆ ก็ไล่ได้นะครับ แต่ว่ามันไล่ไม่ขาด 650 ครับ พอมาเจ้า Z800 นี่ โอ้โห อารมณ์ต่างเลยครับ อารมณ์ต่างเพราะว่ามันจะแรงม้ามันเยอะมันจะ torque มันจะดันกำลังเครื่องดีกว่า แต่ถึงว่าโหด torque มันก็ยังไม่จัดเท่า2สูบนะ พวกลูกสูบน้อยๆนี่ลูกใหญ่ๆนี่โหกำลังสุดยอดครับ คนละอารมณ์ว่าง่ายๆถ้าใครกำลังแบบตัดสินใจซื้อรถมือสองนะ อย่าบอกว่าไม่ ว่าซื้อรถมือสองต้องซ่อมหรือเปล่า ถ้าภาษาทาง ร้านรถก็ service แต่ภาษาบ้านเราก็ซ่อมนี่แหละครับ <laughs> ซ่อมทุกคันก็มันเป็นพวกของการใช้งานอะน้ำมันเบรกน้ำมัน เบรกหน้าเบรกหลังน้ำมันโช้ค ยางโซ่สเตอร์เงี้ย มันเป็นของที่ต้องเปลี่ยนประจำนะครับตั้งวาล์วเช็ควาล์วเช็คหัวเทียนเช็คโค้ด นะอันนี้คือสิ่งที่ บิ๊กไบค์ต้องทำที่มันต่างจาก รถมอเตอร์ไซค์เล็กใช้งานตามบ้านทั่วไปครับ รถใช้งานตามบ้านไปก็จะมีแค่ ระบบกล่องไฟ ระบบหัวฉีดกล่องไฟ จ่ายไฟเข้าหัวฉีด เปิดอากาศน้ำมันผสมลงเครื่องเผาไหม้ไปเกียร์ก็ต่อไป อันนั้นคือระบบ แบบมอเตอร์ไซค์เล็กนะครับแต่ว่า ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ใหญ่นี่ มันก็จะมีอัตราการ เผาไหม้ที่ตามแรงบิด servo ตาม อากาศไอเสีย ก็หลายอย่างพัฒนามาครับ ก็อย่างที่ทุกคนรู้ทั่วๆไปครับรถ แล้วก็ โซ่สเตอร์นี่สำคัญครับห้ามหย่อนห้ามรูด เพราะถ้าเกิดรูดเราขี่กระชากเนี่ย มีสิทธิ์ได้ว่าที่โซ่จะหลุดเราตีแข้งเครื่องแล้วล้มครับเหตุการณ์ มีค่อนข้างจะหลายคนอยู่นะ อันนี้ผมว่าเห็นมาใน YouTube นะ เพราะเมื่อก่อนผมก็นั่งดูทั้งวี่ทั้งวันนะครับ อยากได้รถ แต่ได้ BN 600i มาก็ถ้า ตอนนี้ก็3 ปีกว่าแล้วครับ ใกล้จะหมดหนี้สินกันเลยทีเดียว แต่ราคานี่มันตกต่ำมากครับ แต่รถผม <laughs> สภาพมันโอเคมากอะรถดูแลเองครับ แต่ราคาร่วงแบบ ร้านซื้อ 50,000 เอามาขายแสน ผม <laughs> ไม่รู้จะเอาเงิน 50,000 มาทำไมนะ ซื้อมาตั้ง 300,000 กว่าบาทนะ รวมดอก เสียดายตังค์พอควร ซีซีนะครับ ผมว่า ถ้าเราเอามาขี่เปรียบเทียบความชิลอย่างเงี้ยนะครับ เครื่องพันผมมองว่า โอเคมันแรง ทรงมันสวยจริง แต่มันเมื่อยครับ <laughs> มันเมื่อยแล้วก็มันก็แรงเกินไปครับ อารมณ์ที่ว่าเกียร์2ตลอดทางนี่ ถ้าใครเคยขี่จะรู้ครับ เกียร์2ตลอดทาง แต่ทุกอย่างก็ออกแบบมาตามการใช้งานครับ รถออกแบบมาให้เหมือนสปอร์ตเร้าใจเหมือนรถแข่งมันก็ต้องแรงใช่ไหมครับ ทุ่งนาเต็มไหมครับโอ้ยแมลงเข้าตา บ่อปลาครับ แถวนี้ เรื่องอาหารค่อนข้างจะมีแหล่งซื้อ ในตัวเลยนะครับ อย่างเช่นกุ้งเช่นอะไรเงี้ยคนที่รู้จักผมเขาก็เลี้ยงกุ้งเลี้ยงอะไรกันใช่ไหม ถ้าเกิดขาดแคลนอะไรเขาก็คือเขาวิทย์ขึ้นจากบ่อเราก็สามารถซื้อเขาได้ราคาส่งนะครับ ไม่ได้ผ่านราคากลางแล้วเหมือนก่อนโควิดครับ แบบว่าราคามันถูกกดลงใช่ไหมคนรับซื้อคนกลางครับรับซื้อกุ้งแล้วเขาก็วิทย์ขายเอง คือถ้าอยู่ชนบทเขาก็จะมีแหล่งฟาร์มครับมีบ่อปลาบ่อกุ้ง ที่ปลูกผัก อาหารพวกนี้มันก็เลยครองชีพได้ครับถ้าเกิดสมมติเขาปิดนะแต่จริงๆจังหวัดชลบุรีเขาก็ ปิดแล้วแหละแต่ว่า ถ้าอยู่ชนบทอาหารมันก็ยังพอมีครับ บ่อทราย อย่างนี้เขาไม่เรียกบ่อทรายสิเรียกเหมืองทราย <laughs> ผมใหญ่มาก จอบขุดทราย ฝากกดติดตามกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ